สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย Ambpro88 ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่ายสล็อต PG ครับผม มาอยู่กับเกม มหัศจรรย์แม่น้ำไทยครับผมมา วันนี้ก็มาจัดเส้นเคยครับผมมา มือนี้ก็พกมา3,400ครับพี่น้อง มาจัดเงาๆไปเลยมาเบ็ด10 บาทมา สิจัดเลยบ่ ตามสเต็ปครับ ปั่นดูดซึ่งไปก่อนครับผม สวยครับผม มาเนี่ย อีกเทีย ขี่บ่มาวะ เอาซื้อเลยครับพี่น้องได้ไปแล้ว62 บาท เปิดหัวครับผมมา มา มันสิเกลือบ่เนาะ มา ต้องจัดแล้วพี่น้องมาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสิครับผม มาจัดเนี่ย มา มือนี่วางครับมาเดินตลาดจักหน่อยเนี่ย มาหาซื้อกับข้าวครับพี่น้องมากับข้าวไหมครับกับข้าวเสียงว่ามา3 บาท สวยครับผม12 บาทอีกที สวยครับผม มาเนี่ยโอ้ย บ่มาได้ไป70 บาท50 สตางค์เอาสวยครับผม2 บาท อีกเนี่ย ฤาษีตีลังกาตีลังกาครับผมโอ้โห หยังครับลิ้นรัวอีกแล้วโอ้ย บ่ได้ถอนบ่ได้ถอนมาได้ไป104 บาท มา126อีกที64ดอกสุดท้ายบ่มาได้เป็น190ครับผมมา ต่อครับ บ่มาครับ เพิ่นนะ อีกเทีย หั่นนะ อีกน้อย อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง โอ้ยบิ๊กวินไปหนึ่งที่ครับผม มาได้ไป757 บาท50 สตางค์ครับผมไป ต่อครับ มาโบ13 บาทครับผม มาอีกเนี่ย บ่มา บ่มาอีกแล้วเทียสุดท้ายจังได มาได้เท่าใด ได้เป็น1,135 บาทครับผม พอบ่ บ่พอเอาอีกเด้ สิพอบ่ครับ บ่พอสิจัดอีกเด้ มาบ่พอก็ต้องขอเพิ่มอีกจักเทียมา รอบนี้มันสิเป็นจั่งใดมามันสิเกลือบ่ครับมา จัดต่อเลยครับผม พร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม มา ตลาดเที่ยวที่2ครับผมสิได้กับเขาบ่มา6 บาทอีกที สวยงาม6 บาทอีกที มันหนา8 บาท ได้ไป20 บาทครับ มานี่10ครับผมเต็มเคียงครับผมมา หั่นนะ114 บาทอีกที133อีกทีอ่ะ48 บาทครับผมบิ๊กวินไปอีกหนึ่งทีได้ไป302 บาทครับผมมา โตนี่เมียขี่มาผักกาดมาบ่โอ้บ่มาครับ มา ซ่อมไว้ครับซ่อมไว้ซ่อมไว้ เงียบครับผม มาเนี่ย5 บาท22 บาทโอ้ เงียบอีหลีครับบังนี่ โอ้72 บาทอีกที อีกทีอีกที เบิ้ลไปเนี่ยแม่ อีกที โอ้ยบ่ได้วะ บิ๊กวินครับผม ได้ไป308 บาทครับผมโอ้ ยังบ่ได้กำไรครับผม ได้แค่ตาแรกตานี้ขาดทุนครับผม อีกจักเทียบ่ครับ มา อีกจักเทียแล้วกันครับผม มามันสิเกลือเนี่ยบ่มันสิเกลือ หลายหลายครั้งปานนั้นติโอ้ เว้าก็จักเว้าอิหยังครับ พูดไปทั่วมั่วตัวไปเบิดว่าซั่น มาครั้งที่3มันสิคือบ่ บ่คือก็ เลิกครับผม สงสัยต้องเอาวิชาของ456มาใช้แล้วครับผม ขามุยครับขามุยหายตัวครับผม พันนะ อีกเทีย สวยงาม บังใหญ่ๆได้ไหมโอ้บิ๊กวินครับผม ได้ไปเท่าใดได้ไป860ครับ ครั้งนี้ น่าสิคืออยู่ครับ คือสิเงียบอีกแล้ว อิหยังครับเนี่ย มาเนี่ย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  กระซิบเบาๆ หั่นนะ โอ้35 บาทเงียบจ่อยโอ้18 บาทว่าซั่น นั่น อีกเทีย โอ้บ่มาได้46 บาท อิหยังครับเนี่ย มาเนี่ย96 บาท โอ้ย มาเหลือเทียเดียวครับเทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวครับผม โอ้ จบแล้วครับผม ได้ไป 1,037 บาท อีหยังกันครับเนี่ย เอาครับ ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ เอา สงสัยต้องเอาวิชาของ456มาใส่แล้วครับ ก็อย่าลืมครับผม ค่าย Ambpro88 ครับผม ไปแล้วเด้อครับ คามุยครับ คามุย 456 ครับผม ไปแล้ว